ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว อิทธิพลของดาวจันทร์ในราศีธนู ส่งเสริมให้คุณอยากใช้เวลาไปกับเรื่องสวยๆ งามๆ ศิลปะ หรือการพักผ่อนหย่อนใจ เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ การเข้าสังคม หรือการปรับปรุงภาพลักษณ์ของตนเอง การติดต่อประสานงานจะราบรื่น เพราะเสน่ห์และคำพูดที่น่าฟังของคุณ การงาน การงานโดยรวมไม่ตึงเครียด เหมาะกับการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานด้านบริการ ความสวยงาม หรือศิลปะบันเทิง การติดต่อประสานงานจะสำเร็จได้ดีเพราะความอ่อนหวานของคุณ การนำเสนอผลงานจะได้รับคำชื่นชม อาจมีโอกาสในการทำงานเสริมที่เกี่ยวข้องกับความงามหรืออาหาร การเงิน การเงินคล่องตัวดี มีรายรับเข้ามาให้ใช้จ่ายอย่างมีความสุข โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับการซื้อของสวยงาม การดูแลตนเอง หรือการเข้าสังคม อาจมีโชคลาภเล็กน้อยจากเพศตรงข้าม การเจรจาด้านการเงินจะสำเร็จได้ ถ้าใช้ความนุ่มนวลในการต่อรอง แต่ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการช้อปปิ้งตามอารมณ์มากเกินไป ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงมากเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาสนใจพูดคุยด้วยหลายคน มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจในงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือจากการแนะนำของเพื่อน คนที่เข้ามามีแนวโน้มที่จะโรแมนติก ช่างเอาใจ แต่คุณอาจต้องใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกหน่อย คนมีคู่ ความรักหวานชื่น คู่ของคุณจะเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ เป็นวันที่เหมาะแก่การไปดินเนอร์โรแมนติก หรือซื้อของขวัญให้กันและกัน ความรักมีความก้าวหน้าและเข้าใจกันดี ไม่มีเรื่องใดน่ากังวลใด สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่อาจต้องระวังเรื่องการกินของหวาน หรืออาหารที่มีไขมันสูงมากเกินไป ซึ่งอาจส่งผลต่อน้ำหนักในระยะยาว สุขภาพใจ จิตใจมีความสุข สดชื่น อารมณ์ดี รักสวยรักงามเป็นพิเศษ ไม่มีความเครียดหรือความกังวลใดๆมารบกวนจิตใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคในวันนี้คือ การตามใจตัวเองมากเกินไป ทั้งในเรื่องการเงินและความรัก ความสุขสบายอาจทำให้คุณขาดความกระตือรือร้นในการทำงานที่ยากลำบาก หรืออาจทำให้ตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องความสัมพันธ์ได้ง่ายค่ะ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน แม้ว่าบรรยากาศจะสบายๆ แต่ควรตั้งใจเคลียร์งานที่ค้างค้างให้สิ้นสุด เพื่อไม่ให้เป็นดินพอกหางหมูในวันถัดไป การเงิน ก่อนจะซื้อของที่อยากได้ ให้ถามตัวเองสามครั้งว่าจำเป็นหรือไม่ การตั้งงบประมาณสำหรับการช้อปปิ้ง จะช่วยควบคุมวินัยทางการเงินได้ดีค่ะ ความรัก คนโสด แม้ว่าจะมีคนเข้ามาเยอะ แต่ควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจแต่ละคนอย่างรอบคอบ อย่าเพิ่งรีบร้อนตกลงปลงใจกับใคร